มาฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกระลายล้นมาห้อมกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ ขอเสียงคนมักมวนได้แล้ว องค์อินทาคือนามข้า และอีกมากมายเทวา และนางฟ้าต่างพากันสถิตอยู่ มาเมื่อนี้ มีหลายองค์ยังบ่ฮู้ เมิดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระยาค่ะ
ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีเรื่องหยังสิบอกกล่าว เอิ้นเทวดานางฟ้ามามื้อนี้เกิดเหตุแท้เป็นเรื่องใดน้อท่านองค์อิน เกิดเหตุที่หยังบนสวรรค์ของเฮาล่ะท่านองค์อิน
<laughs> ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามาเมื่อนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้หมดบุญอยู่สวรรค์นครแล้วต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกเท่านั้น
พ่อองค์อินเอ้ย เสียพวกลูกๆลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์มันแมนบ่ เบิ่งติล่ะเมืองมนุษย์สุดแสนสิวุ่นวาย จักโรคภัยไข้เจ็บกะหลาย ว่าแท้มีหมอลำย่ำไหนขี่เราเต็มหน้าเวทีย่ำนั้น
แม่นแล้วพระองค์
บ่ไปบ่ได้บ่พระองค์
บ่ได้ดอกลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้ นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพอ พวกเจ้าสี่องค์ พอขอสั่งให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมา อย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นหยังคือไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ล่ะพระองค์
<laughs> เพราะว่านางอัคคีเป็นคนใจร้ายใจบ่ดีนะลูกเอ้ย
แล้วหม่อมฉันละเพคะพระองค์จะได้ลงไปอยู่บ่เพคะ
ได้ไปแน่นอน ขอสิสั่งให้เจ้าไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
ลงไปเกิดอยู่เมืองยักษ์ไปเลยบ่เพคะพระองค์
เวรกรรมของพวกเจ้ามันยังบ่จบสิ้น
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันขอลงไปเกิดเป็นหมาเลยพระเจ้าค่ะ
เหตุไฉน เจ้าถึงจะเกิดเป็นหมาเหรอฮะ
เป็นหมามันดีค่ะ
ดีแบบไหน
เขาบ่มีกินขี่ก็ได้ค่ะพระองค์
<laughs> ดี เอ๊ะแต่ว่าหนาคือเจ้านี่พอสิให้เจ้าไปเกิดอยู่บุงแถวกลุ่มภาวะเด้อ
มันอยู่แถวใดพระองค์ครับ
กลุ่มภาวะ ก็ยังว่ากลุ่มภาวะถามหาแมงบอก เพราะว่าหน้าเจ้ามันคือลิง
มัน
<laughs> เอาละพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน ส่วนพอนี่สิไปน้ำอาจารย์เตยก็เด้อแล้วนัดแล้ว อาจารย์เตยรอตีสามเด้อแล้ว
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากอีกหนึ่งเพลงหนุ่มไว้ในความรักความเมตตา นี่คือเพลงหนุ่มต้นวิมลชัย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีครับขอบคุณแม่แอร์ครับขอบคุณแม่แม่สปปลาวเด้อ ริมเนื้อริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักบาน วันนี้ที่แกงเลิงจางทรมานหัวใจแท้น้อ เอาลุกขึ้นฟ้อนพี่น้อง ขอเสียงพี่น้องทางอุดรคนมากมวนแน่เลย ลมบอยบอยแดดร้อนก่อนตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก่งหินเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราไร้ค่า หมดราคาในสายตาเจ้านั้นแก่งเลิงจานก็เคยขาดสาบานแต่ทำไมเธอแลงน้ำใจต่อกันตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม มองริมน้ำและแกงเรื่องการได้ทานน้ำกวางไงมองริมน้ำและแกงเรื่องการได้ทานน้ำกวางไงใจคนกวางละคือน้ำแกงเลิงกวางเขาเย้ยไฟพี่มาคอยเขาใช้ลอยผู้เดียวคือไอคนใจฝ่ายพี่ชายพ่อหูอยู่บ่บอกกะหูว่าจบแล้วหาเอาไอ้คำเจ้าอยู่แกงเลิกจานเคยสาบานต่อกันน้อน้องคนใจหมองได้มาร้อยให้สองทีใส่ใจของไอ้ความแท้หักตายก็แค่คนแพ้แม่นเฮา เขาพบกันดูตะวันตกดินใต้น้ำตาดินดินแก้งเห็นเขากอดกัน อยากอุกหักตายโลกนี้อายสายตาคู่นั้นเขาฟินดินเนอร์หวานมันแต่เรานั้นกลางใจอยู่ แกงเลิงจานเข้ามาเริงใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูเตือนเห็นภาพบาดตาก็ต้องบอกลาก็รู้ว่าสุดท้ายไอ้มานั่ง อาตายเดียวได้ น้อย
มาตัด มานะเพชรบ้านแพง
ไอ้เกิดไม่ทันสมัยคนไทยเริ่มนมยังเตี้ยตรงสาวไม่นิยมพวกแขนเขาชอบประตูประสาทสมาเป็นแม่คอยคนแกรนแกรนอย่างไอ้เสียใจเลยมา จะเดินไปไหนเคยเห็นก็เอินบักเตีย คำก็เตียสองคำก็เตียที่นา เป็นตัวตลกให้เขารู้เรียนเฮฮา น้อยใจหนักหนาเกิดมาไม่สูงเหมือนเธอใคร โอ้ยดีนางเป็นคนเตี้ยก็ไอ้มาเตี้ยจะมาเจ้ามันเด่นแม่นางเอ้ยพาเห็นมาไอ้ไม่แนวรองมันหินใจไอ้ดินทวินหักคนใดใจไอ้ดินทวินหักคนใดพอก็มันได้กันพอโตเขาเตี้ยก่อนเดียวหัวใจหักกันเพราะกรรมพันธุ์ไอ้นั้นบ่สูงลองดูนะอาฟ้าลุงมีแต่คนว่าสูงเตี้ยต้องเป็นคอจะมองเพิ่มทำสดนะให้ดูสมาได้สาวมาเกี่ยวคอถ้าใส่ปุ๋ยได้จากมาระกอถ้าใส่ปุ๋ยได้จากมาระกอไอ้คงไม่ลองสาบานผิดทาง เป็นน้ำฟ้าตัวแต่งลงมาเทวดาปัญญาไอ้มันเป็นผู้เตี้ยผู้เตี้ยเขาเคยว่าเสาก้มหน้าเสาย้ำเสาบ่สนใจก้มหน้าเสาย้ำเสาบ่สนใจหันไปมองเสาได้ก็บ่มีทั้งรุ่นเป็นบุญบักคำก็เดียวเจ้าก็เลี้ยวหน้าไปทางอื่นปล่อยเตี้ยตรงสุขเอินมองคนยืนมองผู้เดินมาหัวใจนั้นนะพบกันมาเตี้ยจนเศร้าเบิดพบกันมา เตี้ยจนเศร้า เบิด ฟังเสียงเอิญผู้สาวจะเกินเขาเรียกใจเฮียแม่นางเอ้ยมีแต่คำว่าเดียมาตกไทยว่าเสามีพระเจ้าผู้สาวเกิดเธอตกมีพระเจ้าผู้สาวเกิดเธอตกกรุณาสักคนมาซอยสนคนเตียมาซอยสน คนเตียเออ